อ่ะ โอเค มาก็ขอกล่าวสวัสดีวันนี้อยู่ช่องนะพูดผิดนะครับ อยู่ช่อง ZANDV2 วันนี้จะมาเปลี่ยนเมาส์ อ่ะ อย่างแรกเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เพิ่มในโคม add พอ add เสร็จรออีกสักพัก เสร็จแล้วรอเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วก็ปักหมุดถ้าใครยังไม่ขึ้นตรงนี้นะ <laughs> แล้วก็กดไป ผมชอบ Among Us ก็จะ add Among Us ก่อน เออ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกดที่ Among Us ปุ๊บ แล้วก็ move ที่ใครอยากแบบ add แบบทุกอย่างเลยให้ Among Us มันเยอะๆโอเค จากนั้นเราก็จะได้ Among Us มาเยอะมากเวอร์ผมชอบนี้เอ โอเค แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ถอยหลังอีกนะ ถ้าคุณอยากได้ I love Minecraft นะ นี่ Minecraft แล้วก็ add air นะ ใครอยากได้ add air แล้วก็จะมีอีกแบบอื่นอีกมากมายนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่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 อู้เต็มเลยอนิเมะอนิเมะ อ๋อ My Hero Academia นะทุกคน อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอันนี้มาครับ My Hero Academia อยู่ตรงนี้ โอ้ My Hero เต็มเลยแฮะ งั้นวันนี้ก็จะจากลากันไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าคลิปง่ายมากเวอร์ส โอเค ภาพมันอาจจะสะท้อนนิดนึง แต่ก็ขออภัยนะ บ๊ายบาย